สำหรับการโคจรมาเจอกันอีกครั้งของแฮกเกอร์ตี้กับซุปเปอร์เล็ก การกลับมาพบกันของสองคนนี้บอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะทั้งคู่ที่กำลังอยู่ในช่วงท็อปฟอร์ม ประกอบกับซุปเปอร์เล็กก็ตั้งใจขยับเวทมาเพื่อชิงบัลลังก์นี้โดยเฉพาะ ในขณะที่โจนาธานแฮกเกอร์ตี้กำลังอยู่ในช่วงขาขึ้น และทรงร่างทองของแท้สุดๆ ด้วยสถิติชนะน็อกสามไฟต์รวด โดยเริ่มจากกระชากเข็มขัดแบบสุดช็อกไปจากน้องโอ ราชันฆ่าไม่ตาย ตามมาด้วยการเปิดศึกชิงแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทที่เคยเป็นของเพชรทนง โดยเป็นการเจอกับฟาบิซิโอ ราชัน เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นเดียวกัน และในที่สุดแฮกเกตี้ก็สร้างประวัติศาสตร์ครองเข็มขัด สอง เส้น จนได้ชื่อว่าเป็นแชมป์ สาม เข็มขัดใน สอง รุ่น สอง กติกา นั่นเท่ากับว่าการกลับมาเจอกันในครั้งนี้ของโจนาธาน พร้อมเต็มสูตรที่จะล้างแค้นซุปเปอร์เล็กซ์และพิสูจน์ว่าแม้เขาไม่ใช่คนที่มาจากประเทศต้นกำเนิดมวยไทย แต่ก็สามารถล้มทุกคนที่หมายมั่นจะเข้ามากระชากเข็มขัดแชมป์มวยไทยจากเขาได้ ด้านผู้ท้าชิงซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าดีกรีแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทที่ขอขยับพิกัดขึ้นไปท้าชิงบัลลังก์มวยไทย เทียบสถิติ สิบ ไฟต์แบบไร้พ่าย ของซุปเปอร์เล็กจนบอสชาตรี ต้องออกมาประกาศว่าซุปเปอร์เล็กคือนักชกคิกบ็อกซิ่งที่เก่งสุดเมื่อเทียบกันแบบปอนด์ต่อปอนด์หลังจากที่สามารถเอาชนะเบอร์หนึ่งอย่างทาเครุ ไปได้ด้วยลูกเตะสลับบนล่าง สมฉายาเครื่องจักรนักเตะ พร้อมกับฟอร์มการชกที่เห็นถึงพัฒนาการความแข็งแกร่ง ชกได้แบบฉลาดแก้เกมบนเวทีได้ดีเยี่ยม แทบไม่เห็นจุดอ่อนของเขาเลย สถิติวันนั้นหรือตำแหน่งเจ้าของบัลลังก์ในวันนี้ อาจจะบอกอนาคตของคู่นี้ไม่ได้ แต่ที่แน่ ๆ เราเห็นถึงพลังทำลายล้างของทั้งคู่ ที่ดูมุ่งมั่นเกินร้อย ดังนั้นคำตอบรออยู่แล้วในศึก ONE หนึ่งร้อยหกสิบแปด เมืองเดนเวอร์ รัฐโคโลราโด สหรัฐอเมริกา โดยจะถ่ายทอดสด เช้าวันเสาร์ที่ เจ็ด กันยายน เวลา เจ็ด นาฬิกา ตามเวลาไทย ถ้าดูจากร่างกายของทั้งคู่แล้ว บอกได้คำเดียวว่ากำลังอยู่ในช่วงร่างทอง ที่พร้อมจะบวกกันสุดๆแล้ว